รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อพูดถึงอาหารอินเดียแล้วนะคะ ก็ต้องนึกถึงเครื่องเทศหลายชนิด ซึ่งมีความโดดเด่นเป็นเสน่ห์ของอาหารอินเดียค่ะ เพราะว่ามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ต่างจากชาติอื่นๆ
อาหารอินเดียนะคะ จุดเด่นเลยคือเน้นเครื่องเทศ คนที่มาทานโดยมากจะมาจาก เขาเห็นมาจาก YouTube street food อะไรพวกนี้ค่ะ ที่เขาอยากลอง คนที่ไม่เคยกินเขาก็จะอยากลอง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนอินเดียแท้ๆแล้วเขาก็จะรู้ว่ารสชาติอาหารเขาเป็นแบบไหน แต่คนอินเดีย 99% จะทานอาหารรสเค็มมาก แต่คนไทยเวลาเรามาขายตรงนี้เราก็ต้องปรับจุดว่าคือคนไทยเราไม่ทานเค็มขนาดนั้น แต่เราจะมีเกลือตั้งไว้ให้ทุกโต๊ะ ถ้าลูกค้ามาทาน หนึ่งอาหารอินเดียขาดไม่ได้เลยคือเราต้องมีหอม อาหารที่กินคู่กับอาหารอินเดียที่มันกลมกลืนกับรสชาติได้คือหอมมะนาวเกลือ คือจะขาดไม่ได้บนโต๊ะอาหารค่ะ แล้วเครื่องเทศจุดเด่นคือลูกค้าบางคนมา พี่ไม่ต้องปรับสูตรให้นะคะ คือหนูอยากลองของจริงๆ original เลยอะไรแบบนี้ บางคนเข้ามาเขาทานได้เขาก็โอเคเอออร่อยนะพี่เครื่องเทศไม่จัดไม่แรงเหมือนที่หนูเคยกินมาอะไรแบบนี้ ลูกค้าก็จะถามจะคุยเหมือนกับว่าเออพี่หนูไม่เคยกินนะ ก็จะแนะนำ พี่อย่างนี้มันกินยังไง แกงอันนี้กินรสชาติแบบไหน เราก็จะถามลูกค้าคือลูกค้าชอบรสชาติแบบไหนคะรสจัดแนวเครื่องเทศหรือว่าจะเอาแบบรสนิ่มนวล ที่เป็นติดหวานก็คือจะเป็น butter chicken ถ้าอาหารจะติดหวานและนิ่มนวลเพราะว่าจะใส่ครีมและนม ส่วนใหญ่เด็กก็จะทานได้เมนูนี้ เพราะจะเครื่องเทศจะไม่จ๋าเครื่องเทศจะไม่จัดมาก แต่ถ้าจะเป็นพวกอาหารที่เครื่องเทศจัดก็จะมีพวก chicken masala lamb masala chicken lala อะไรพวกนี้จะเน้นเครื่องเทศเยอะ เครื่องเทศจะจ๋ามาก จะออกแบบเผ็ดร้อน อะไรพวกนี้ถ้าลูกค้าที่ทานรสจัด
ชาวอินเดียนะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้ารับซื้อขายพลอยที่ตลาดพลอยจันทบุรีค่ะ ต้องมีการเดินทางมาทำงานต่างถิ่น ก็เลยต้องหาอาหารอินเดีย แต่ว่าหาทานได้ยาก แล้วหาได้ก็คือไม่ถูกปาก ร้านอาหารอินเดียที่ทำแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายทางรสชาติ จึงจะช่วยให้ชาวอินเดียที่อยู่ในพื้นที่นี้ หายคิดถึงบ้านไปได้มากเลยทีเดียว เพราะว่ากลิ่นเครื่องเทศ แล้วก็รสชาติที่คุ้นเคยของเมนูอาหารอินเดียแท้ๆค่ะ
แต่ละเมนูก็ต่างกันอย่างปานิปุริก็จะเป็นของทานเล่นส่วนประกอบก็จะมีพวกมันฝรั่งพวกถั่ว จะมีถั่วกาลาจิแนะคือถั่วอินเดียค่ะ แล้วก็จะมีน้ำกินเหมือนเส้นมาม่ากรอบของคนไทยเราก็จะเรียกเส้นมาม่าเนาะแต่ของเขามันไม่ใช่ไงคะ มันเขาเอามากินเล่นได้ มันรสชาติมันก็จะเค็มๆมันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนผสมที่ใส่ไปในลูกถ้าลูกค้าทานที่ร้านคือเราจะเจาะและใส่ให้ทุกอย่างแต่แยกน้ำจิ้มมาให้น้ำจิ้มที่ใส่ไปในลูกก็จะมีน้ำจิ้มน้ำสะระแหน่กับ น้ำจิ้มมะขามเปียก ซอสมะขามอะค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารว่างส่วนอาหารหลักเลยที่ลูกค้าทานประจำอยู่ที่ร้านก็จะมี1 chicken tandoori ไก่อบ เตาอินเดียค่ะจะเป็นเตาถ่านเราใช้เตาถ่านค่ะที่อบก็ประมาณ15 นาทีค่ะจะเสร็จ ลูกค้าอาหารเมนูของอินเดียทุกอย่างต้องใช้เวลาหมด เราจะมาทำเร็วไม่ได้อะค่ะ แม้แต่แผ่นนาน1แผ่นเราก็ต้องใช้เวลาในการทำแป้งทุกอย่างเราต้องประณีตทุกอย่างเพราะว่าอาหารอินเดียต้องใช้เวลาทุกเมนูค่ะเครื่องปรุงจะหลากหลายมากเราใช้เครื่องปรุงเยอะมากทั้งยี่หร่าป่น เมล็ดผักชีป่นยี่หร่าเม็ด พริกป่นอินเดีย ขมิ้นอินเดีย พวกป่วยกั๊กพวกกานพลูอะไรนี่ต้องมีครบทุกอย่างขาดไม่ได้เลยแล้วก็อย่างเช่นเราต้มชาอินเดียคือมาซาลาที เราก็ต้องมีพวกเครื่องเทศพวกนี้ เน้นคือ1ขิง พวกขิงป่วยกั๊กพวก กานพลูเราต้องใส่แล้วก็ พริกไทยดำขาดไม่ได้เลยค่ะพวกนี้ต้องใส่ คนอินเดียเหมือนกับว่าทางวัฒนธรรมเขามาทางเครื่องเทศอะค่ะ เขาจะขาดไม่ได้เรื่องเครื่องเทศวัฒนธรรมเขามาแบบนั้น หลักๆเลยคือเครื่องเทศของเขานี่ต้องมาเป็นหนึ่งเลยอะค่ะ เครื่องเทศนี่มีสรรพคุณเยอะมากคือเขากิน แก้ท้องอืดท้องอะไรได้หมดทุกอย่างอะค่ะแก้ร้อนในเหมือนกับว่าเขาอากาศร้อนเขาก็จะกินโยเกิร์ตแต่โยเกิร์ตที่เราทำคือโยเกิร์ตที่เราทำขึ้นมาเองค่ะเราไม่ได้ไปไล่ไปหาซื้อโยเกิร์ตที่ร้านเราทำเอง
ทีมงานของเรานะคะได้มีการเดินทางไปยังร้านอาหาร Royal Kitchen Restaurant ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารอินเดียตั้งอยู่ในตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจันทบุรี ตั้งมานานแล้วกว่า 10 ปีนะคะ มีเมนูให้เลือกนับ 40 เมนูเลยค่ะ พ่อครัวอย่างคุณอานิสกุมารชาวเมืองหิมาจัสประเทศ ทางภาคเหนือของอินเดีย ได้มีการมาปรุงอาหารอินเดียแบบจานต่อจานเลยค่ะ
แฟนพี่เขาทำพลอยอยู่บริษัททำพลอยที่จันทบุรีแล้วพี่รู้จักกับเขา เหมือนกับว่าคุยกันติดต่อกันแล้วชอบกันก็มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่เมื่อก่อนพี่ก็ทำงานโรงแรมเป็นแม่บ้านเป็นรูมเมทของโรงแรม ทำงาน8โมงเช้าเลิก5โมงเย็นบางวันเลิก6โมงอย่างเงี้ย เราเหนื่อยแล้วหมดแรงไหนจะต้องดูลูกอีก แฟนก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเราก็มาเปิดร้านของตัวเอง ถามว่ารายได้วันละ300ที่เราไปทำตรงนู้นเรามาขายตรงนี้เราก็ได้อยู่แล้ว300เพียงแค่ช่วงแรกเราต้องลงทุน เราต้องมีเงินทุนมาลงแค่นั้นเอง เราก็เริ่มก่อตั้งจาก ทำมังสวิรัติ แต่หลักๆแล้วแฟนคือ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็จะเซอร์พลอยเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาทำอาหารไว้ให้เราแล้วเขาก็จะไปบ้างมาบ้างอะไรอย่างนี้ร้านเราชื่อร้าน Royal Kitchen นะคะ ร้านที่มีเนื้อสัตว์เราจะเปิดทุกวันอาทิตย์ถึงวันพุธค่ะวันพฤหัสเราจะหยุดพักผ่อน1วันค่ะ แล้ววันศุกร์วันเสาร์เราก็จะไปเปิดมังสวิรัติค่ะสำหรับพ่อค้าตลาดพลอยที่กินมัง 100% ผลการที่เรามาเปิดก็คือการเรียกร้องจากลูกค้าคนไทยที่เขาอยากทานเนื้อสัตว์ ส่วนมากร้านเก่าจะเป็นมังสวิรัติที่เขาไปทานเขาก็จะเรียกร้องเราว่าเขาอยากทานเนื้อสัตว์นะ มี chicken butter ไหมอะไรไหมอย่างนี้เวลาลูกค้าไปทานที่ร้านมังก็จะถามเราก็บอกว่าไม่มีนะคะที่นี่เป็นมัง 100% เราก็เลยคิดกันกับแฟน เฮ้ยจะทำยังไงดีเหมือนกับว่าลูกค้าอยากกินตรงนี้ถ้าเรามาทำตรงนี้เรา จะตอบโจทย์ลูกค้าได้เยอะกว่าลูกค้าจะตอบรับเราได้เยอะกว่าเพราะมันมีเนื้อสัตว์ให้เลือกหลากหลายมีทั้งกุ้งไก่ปลาไข่แพะอะไรพวกนี้ค่ะแต่ที่ร้านคือจะไม่มีเนื้อเพราะว่าเขาบูชาวัวเขาจะไม่กินเนื้อเลยพวกนี้ เราก็เลยมาตั้งร้านนี้แล้วก็ลูกค้าประจำที่เคยถามเราที่เคยไปทานกับเราที่ร้านเก่า เราก็จะบอกเขาว่าส่งไลน์บอกเขาเลยทุกคน พี่เปิดแล้วนะร้านนี้พี่เปิดวันนี้วันนี้ลูกค้าก็จะตามเรามา เขามาลองชิมปากต่อปากลูกค้าก็จะพูดกันต่อไปคนที่เขาชอบในรสชาติของเครื่องเทศ เขาชอบในรสชาติของอาหารเราเขาก็จะมีปากต่อปากไปเรื่อยๆอะค่ะเหมือนไปรีวิวลง TikTok บ้างไปรีวิวทางเพจของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านอาหารขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าเมนูที่ไม่ธรรมดา มีทั้งเมนูคาวแล้วก็หวานมากกว่า 40 เมนู ภายในร้านสะอาดสะอ้าน ถูกจัดอย่างมีระเบียบ แล้วก็ทำอาหารทุกเมนูด้วยความประณีต ถูกสุขลักษณะค่ะ
โอ้เยอะมากค่ะเมนูแต่เมนูหลักเลยที่ ลูกค้ามาที่ร้านเราต้องสั่ง คือมาซาล่าแลมแกงแพะหรือแกงแกะ จะเป็นรสจัด เขาก็จะถามแล้วว่า แพะบางคนไม่กล้าทานไม่กล้าเปิดใจเขาคิดว่าเหม็นไหมกลิ่นแรงไหมสาบไหม เราก็จะบอกว่า เราก็ไม่ confirm 100% ว่ากลิ่นแรงไหมเพราะว่าคนแต่ละคนรสปากไม่เหมือนกันเราก็จะบอกว่าลูกค้าลองไหมคะ ทางร้านเราก็ทำแบบ เครื่องเทศเยอะนะคือดับกลิ่นอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ลูกค้าก็จะอ่ะลองก็ได้แต่ลูกค้า 90% ที่มาทานเมนูมาซาล่าแลม จะบอกว่าไม่มีกลิ่นเลย แล้วเนื้อจะนุ่มมากคือเราต้มในหม้อแรงดัน ดับด้วยกลิ่นเครื่องเทศ แล้วก็เมนูที่ลูกค้าชอบมากที่สุดก็คือ butter chicken Masala chicken chicken lala ปานีปุริ ไก่ย่างตันตุลีปลองตันตุลีชีสนาน garlic naan พวกนี้ลูกค้าจะชอบทานและก็หนึ่งที่ลูกค้าชอบเลยคือเมนูขนมหวาน กับเมนูน้ำ ผลไม้ปั่นก็คือ sweet mango sweet กับ mango shake ลูกค้าจะชอบ
และของหวานคะ
ของหวานจะเป็นกุหลาบจามุนเลยค่ะ ลูกค้าบางคนก็จะถามว่ามีรัสมาลัยไหมรัสมาลัยไหมคือ รัสมาลัยลูกค้าส่วนน้อยที่จะทานเนาะ คือเราทำขึ้นมาแล้วเราเอาไว้ได้ 2-3 วันคือเราถ้าลูกค้า ไม่สั่งหรือว่าไม่ทานเราต้องทิ้งแล้วเพราะเราเก็บไว้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นกุหลาบจามุนเราทำไว้ได้ถึง 4-5 วันอย่างเงี้ยค่ะ
ห้องครัวเล็กๆห้องนี้นะคะ มีกลิ่นเครื่องเทศหอมตลบอบอวน เป็นห้องทำงานของคุณอามิสแล้วก็คุณมีนาที่ช่วยกันทำอาหารอินเดียให้กับลูกค้า วันนี้นะคะ คุณมีนาแล้วก็คุณอานิสมาสาธิตการทำอาหารให้เราได้ชมหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น chicken tandoori ไก่อบเตาถ่านแบบฉบับอินเดีย ข้าวหมกไก่ chicken butter masala lamb naan cheese naan garlic แล้วก็โรตีค่ะ
อันนี้เป็นเมนูของไก่ย่างตันตุลีนะคะเป็นสะโพกไก่ย่างเป็นไก่อบในเตาถ่านของอินเดียค่ะอันนี้เราจะหมักเสร็จแล้วคือเราหมักกับเครื่องเทศหลายอย่างที่ใส่เข้าไปในนี้มันจะหอมมากค่ะ แล้วเราก็จะมาเสียบกับเหล็กแล้วเราจะใส่เข้าไปในเตาอบประมาณ15 นาทีค่ะเตาอบอันนี้จะเป็นเตาอบอินเดีย จะใส่ถ่านอยู่ข้างในอะค่ะและเราจะปิดฝามันจะอบทุกอย่างไว้ในนี้จะความร้อนจะดีมากค่ะรสชาติก็จะหอมเครื่องเทศแล้วก็จะมีรสเผ็ดนิดๆมีรสเกลือนิดหน่อยและเราก็จะมีน้ำจิ้มสีเขียวให้อีกเป็นกรีนจักนีของคนอินเดียที่เขาเรียก เราจะใส่ถ้วยเสิร์ฟพร้อมกันค่ะต่างกับไก่ย่างไทยคนละรสชาติเลยค่ะอันนี้จะไปทางกลิ่นเครื่องเทศ เมนูแรกนะคะจะเป็น butter chicken แล้วก็ masala lamb ค่ะจะมี2เมนูที่ลูกค้าชอบสั่งทานที่ร้าน ที่ลูกค้าชอบที่สุด ที่เราขายดีที่สุด
ค่ะซึ่งจะต้องใช้เครื่องปรุงอะไรด้วย
ใช่ค่ะเครื่องเทศก็จะมีหลากหลายอย่างค่ะเครื่องเทศก็จะมีพริกอินเดีย ยี่หร่าเม็ด ยี่หร่าป่น เม็ดผักชีป่นพริกไทยดำ แล้วก็ใบแกงของเขาอะค่ะจะทำให้กลิ่นหอม แล้วก็จะมีเครื่องเทศรวม ขมิ้นอินเดียค่ะ แล้วก็เกลือแล้วก็เนยอินเดียค่ะที่เราจะต้องใช้ในส่วนผสมของแกง
ค่ะซึ่งทุกอย่างนี้ก็จะมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายด้วย
ใช่ค่ะทุกอย่างเป็นสมุนไพรที่ดีต่อร่างกายหมดเลยค่ะวิธีการทำนะคะ อันนี้จะเป็น พริกปั่นกระเทียมขิงค่ะ อันนี้คือเมนูมาซาล่าแลมนะคะ ตอนนี้เราจะใส่น้ำมันนะคะแล้วเราก็จะใส่เม็ดยี่หร่าลงไปแล้วก็จะใส่พริก กระเทียมปั่นแล้วก็ขิงปั่นที่เราทำไว้ อันนี้จะเป็นพวกเม็ดป่วยกั๊กผักชีดำเม็ดพริกไทยดำค่ะ จะเป็นเครื่องเทศเป็นเม็ดๆใส่ลงไป เนี่ยค่ะ เครื่องเทศหลายอย่าง เราก็จะใส่ลงไปในกระทะค่ะอันนี้เราใส่ยี่หร่าค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องเทศลงไปผัดให้หอม แล้วเราก็จะใส่พริกกระเทียมปั่นขิงปั่น อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงที่เราผัดไว้จะเป็นหอมมะเขือเทศ แล้วเราก็จะใส่ พริกอันนี้พริกแดงอินเดียค่ะ แล้วก็ยี่หร่าป่นค่ะ อันนี้มาซาล่ารวมค่ะ แล้วก็จะใส่ใบแกงค่ะ อันนี้พริกไทยป่นค่ะพริกไทยดำ เราต้องผัดให้เครื่องเข้ากันแล้วหอม อันนี้เป็นแรมที่เราต้มในหม้อแรงดันให้เนื้อเขานุ่มเราจะต้มกับเครื่องเทศแล้วเราก็เอามา แบ่งไว้หนึ่งจานต่อหนึ่งถุงที่เราแบ่งไว้ค่ะแล้วเราก็จะมาใส่แกง อันนี้เนยอินเดียค่ะกี ใส่ให้หอมขึ้น เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะโรยผักชีค่ะ ต่อไปเราจะทำ butter chicken นะคะ butter chicken ไก่ที่เราใช้จะเป็นไก่ที่เราอบในเตาถ่านอินเดียเมื่อกี้นี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดค่ะ แล้วเราก็จะไปทำแกงนะคะ เราต้องใช้เนย butter chicken เพื่อความหอม ใส่เนยใส่ยี่หร่าเม็ดค่ะ อันนี้เป็นเครื่องแกงที่เราผัดไว้ค่ะ มีหอมมะเขือเทศที่เราผัดแล้วเราก็ไปปั่นค่ะแล้วเราก็เอามาทำแกง อันนี้เป็นพริกไทยพริกแดงอินเดียค่ะพริกป่น แล้วก็ยี่หร่าป่นค่ะใบแกงค่ะ แล้วก็มาซาล่ารวมค่ะ butter chicken จะติดหวานค่ะเราต้องใส่น้ำตาลนิดหน่อย butter chicken เมนูนี้จะต่างจากเมนูมาซาลา lamb ตรงที่เครื่องเทศจะไม่แรงเหมือนมาซาลา lamb ค่ะและรสชาติจะนิ่มนวลมาซาลา lamb จะออกรสชาติเผ็ดร้อนแต่ butter chicken จะนิ่มนวลมีเนยมีนมค่ะแล้วเราก็เอาไก่ใส่ ไก่ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้จากเตาอบ เราก็ใส่ครีมค่ะ วิปปิ้งครีม แล้วเราก็ต้องใส่เนยอีก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ แล้วเราก็ใส่ครีมข้างบนค่ะ เสร็จค่ะ butter chicken อันนี้เราจะทำข้าวหมกไก่นะคะข้าวหมกไก่อินเดียตอนนี้เรากำลังต้มข้าวและกำลังเอาข้าวออกจากน้ำอยู่ค่ะ ข้าวที่เราต้มเราก็ต้องใส่เครื่องเทศลงไปด้วยเพื่อมีความกลิ่นหอมในข้าว ข้าวทุกเมนูที่ร้านเราจะเป็นข้าวบัสมาตีหมดเลยค่ะเป็นข้าวอินเดียหมดเลย ต้มแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาข้าวใส่ไปในหม้อ อันนี้เราเอาข้าวใส่หม้อแล้วค่ะ เราจะใส่เป็นชั้นๆค่ะแล้วเราก็จะเอาไก่ใส่อีกชั้นหนึ่งเอาข้าวใส่แล้วก็เอาไก่ใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ เราก็จะโรยให้ทั่ว เพื่อให้ปิดข้าวหนึ่งชั้นแล้วเราก็จะใส่ข้าวอีกชั้นหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ไก่อีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องเทศสี โรยข้างหน้าค่ะแล้วเราก็จะเอาฟอยล์ปิด แล้วเราเอาฝาปิดแล้วก็มาตั้งในเตาอันนี้อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาของหนักทับไว้เพื่อไม่ให้อากาศออก เพื่อให้ข้าวมันระอุอยู่ข้างใน พอมันเสร็จ5 นาทีเราก็จะพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะทำนานชีสกับ garlic naan คือนานกระเทียมนะคะเดี๋ยวเราจะทำนานชีสก่อนเลยค่ะคือแป้งอันนี้เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะทำแล้วค่ะอันนี้เป็นแป้งนานค่ะ อันนี้เป็นแป้งนาน อันนี้จะเป็นชีสค่ะ เราจะใส่ชีสไปข้างใน แล้วเราก็จะปิดค่ะ พอปิดเสร็จเราก็จะมาคลึงอีกทีหนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะอันนี้เราก็จะไปใส่ที่เตา ใส่ที่เตาเนี้ย อันนี้เราก็จะมาทำให้ มันฟูและร้อนอีกทีหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาวางตรงนี้เพื่อจะตัด เราจะทา butter ข้างบนค่ะ อันนี้เราก็จะตัดเป็น4ชิ้นค่ะ เราก็จะใส่ตะกร้าไปเสิร์ฟให้ลูกค้า1แผ่นค่ะนานชีสเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะทำนานกระเทียมนะคะ นานกระเทียมหรือ garlic naan ค่ะ เราก็จะเอากระเทียมโรยข้างบนค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ แล้วเราก็จะคลึงให้แป้งกับ ผักชีกลมกลืนกันแล้วเราก็ไปปิ้ง เราก็รอให้แป้งเขาฟูขึ้นมานิดนึง
นอกเหนือจากเมนูที่สาธิตไปแล้วนะคะ ทางร้านก็ยังมีเมนูอาหารคาว มีของหวาน แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่น เอาใจลูกค้าชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ที่ต้องการสัมผัสรสอาหารของอินเดีย ในราคาที่เบากระเป๋าค่ะ
ค่ะอาหารทางร้านนะคะ ทางร้านอาหารอินเดีย Royal Kitchen นะคะ ถ้ามาที่ร้านเราจะมีเมนูให้ทานเล่นมี1เมนูนะคะ คือเมนูปานิปุริค่ะ ปานิปุริเราจะเป็นแป้งทอดกรอบ1ลูก แล้วเราก็จะใส่มันฝรั่งใส่ถั่วกะลาเจแนะแล้วก็ใส่น้ำกินของอินเดียค่ะ แล้วเราก็จะเอาน้ำจิ้มซอสมะขามใส่ลงไปในลูก แล้วเราก็จะเอาน้ำสะระแหน่นะคะ ใส่ลงไป1คำ1ต่อ1ลูกค่ะ เข้าไปในปากกัดแล้วแตกโป๊ะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารทานเล่นอาหารว่างที่รออาหารมื้อหลักนะคะ พอเราทานอันนี้เสร็จเราก็จะทานอาหารหลักค่ะเราอาหารหลักจาก 40 เมนูของทางร้านนะคะ จะมีที่เราเลือกมาวันนี้ก็จะมี butter chicken ค่ะ masala lamb ค่ะ แล้วก็ข้าวหมกไก่ค่ะ garlic naan ชีสนาน แล้วก็โรตีจาปาตี้ค่ะ อันนี้เป็นโรตีที่ของคนอินเดียที่คนอินเดียชอบทานที่สุดค่ะ เราก็จะทานพวกแป้งนานเราก็จะกินกับจิ้มกับแกงทุกอย่างค่ะ ซึ่งจะมีสลัดเป็นเครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียงของสลัดนะคะ ถ้าอยากทานให้อร่อย เราต้องใส่เกลือที่หอมค่ะ แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็ทานคู่กับอาหารทุกอย่างที่เป็นอาหารคาว จะอร่อยและเข้ากันดีมากค่ะ จะเปลี่ยนรสชาติอาหารให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ทานอาหารหลักเสร็จแล้ว เราก็มีของหวานค่ะ คือกุหลาบจามุนค่ะ เป็นขนมหวานของอินเดียค่ะ จะหวานค่ะ แต่ ในลูกกลมๆที่มีอยู่ในถ้วยนะคะ จะผสมไปด้วยเนยและนมค่ะ พอเรากัดเข้าไปจะหอมมากค่ะ จะหอมเนยและนมค่ะ พอเราทานของหวานเสร็จเราก็มีน้ำผลไม้ปั่นค่ะ ซึ่งหนึ่งจะเป็นน้ำ banana shake ค่ะ สองจะเป็น mango lassi ค่ะ สามจะเป็น sweet lassi ค่ะ นี่คือน้ำของทางร้านค่ะ เชฟของเราก็คือจะชื่ออานิสนะคะเขาชื่ออานิสกุมารค่ะ เขาจะเป็นคนอินเดีย100%ค่ะ เป็นคนอินเดียทางเหนือนะคะ บ้านเขาอยู่จะอยู่ที่ฮิมาจันประเดชค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นเชฟที่ทำอาหารทุกอย่างค่ะ ร้าน Royal Kitchen ที่มีเนื้อสัตว์นะคะ เราจะเปิดทุกวันอาทิตย์ถึงวันพุธค่ะ เวลา 11 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ เวลาเปิดของทางร้านและเวลาปิดนะคะ เราก็อยากฝากให้คนไทยมาเปิดใจรับประทานอาหารอินเดีย ซึ่งมีเครื่องเทศ ตอนนี้โควิดกำลังระบาดเนาะ เครื่องเทศทุกอย่างจะสามารถต้านโควิดได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องเทศที่ร้อนแรงมากค่ะ
Welcome to Royal Kitchen จันทบุรีทุกคนคนไทยคนอินเดียทุกคน ของคน Royal Kitchen ของ เรา
เพลินพิศมณีโชติค่ะ เป็นข้าราชการครูบำนาญ มาจากจังหวัดระยองนะคะ เพื่อนค่ะ <laughs> เพื่อนก็ดู YouTube แล้วเขาก็เลยแบบว่าทุกทีมากินอย่างอื่นกันก็บอกเดี๋ยววันนี้มาลองอาหารอินเดียกันดูค่ะ อะไรเปิด GPS มากัน ถ้ายิ่งไม่เคยก็ต้องมาลองค่ะ ถ้าไม่ลองไม่รู้นะ <laughs> ก็อร่อยดีนะคะแบบแปลกๆดี ยิ่งเมื่อกี้ไอ้ตัวลูกๆอ่ะ เราเรียกชื่อไม่ถูกว่าอะไรนะคะ อันนั้นอร่อยค่ะ อันนี้ก็อร่อย ถึงให้ร้านเขาแนะนำว่า มีอาหารอะไรอร่อยก็ให้เขาเอามาลองนะคะ
Royal Kitchen Restaurant นะคะ เปิดทุกวันอาทิตย์ถึงวันพุธค่ะ ตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 3 ทุ่ม ที่นี่จึงเป็นของดีบ้านฉันที่ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นของดีที่มาในรูปแบบอาหารการกิน สะท้อนวิถีวัฒนธรรมที่หลากหลายในบ้านของเราค่ะ